สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่เวลาคุยแชทไลน์นะครับแล้วพื้นหลังของภาพแชทไลน์นะครับมันจะเป็นรูปแบบเดิมๆนะครับที่ระบบเขาตั้งค่ามานะครับถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนรูปภาพพื้นหลังนะครับเป็นรูปภาพตัวเองนะครับหรือเป็นรูปภาพที่เราชอบนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าแบบนี้นะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลิปนะครับ เริ่มแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเราก่อนนะครับ พอเราเข้ามาที่แอป ไลน์ เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่คำว่าแชทนะครับตัวนี้นะครับ พอเราเลือกที่คำว่าแชทเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับหาเพื่อนของเรานะครับที่ต้องการจะเปลี่ยนพื้นหลังแชทนะครับ ผมจะเลือกคนนี้นะครับก็ให้แตะเข้าไปเลยนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับตอนนี้พื้นหลังทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีฟ้าฟ้าแบบนี้นะครับ ผมต้องการจะเปลี่ยนพื้นหลังนะครับเป็นรูปตัวผมเองนะครับ ก็ให้เราแตะนะครับที่ขีด3ขีดนะครับด้านมุมบนนะครับขวามือเนี่ยนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่ ตั้งค่าอื่นๆนะครับตัวนี้นะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกที่คำว่า วอลเปเปอร์ นะครับตัวนี้นะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะมีนะครับให้เราเลือกนะครับรูปวาดสีนะครับ แต่ที่เราต้องเลือกนะครับก็คือนะครับตัวนี้นะครับ รูปของคุณนะครับให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามานะครับมันจะมีรูปมากมายเลยนะครับให้เรา เลือกใช้งานนะครับแต่ใช้งานได้เฉพาะรูปนะครับ สมมุติผมจะเอารูปตัวนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับรูปเนี่ยมันจะสามารถนะครับ เหมือนให้เราใช้นิ้วลากนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ พอเราได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเลือกที่คำว่าต่อไปนะครับตัวนี้นะครับ ก็พอเราเลือกรูปมาเสร็จเรียบร้อยนะครับกดที่คำว่าต่อไปมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับก็สามารถนะครับมาเลือก แต่งรูปได้นะครับใส่ข้อความอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเขียนอะไรใส่ไปนะครับ พอเพื่อนแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับกดที่คำว่า เสร็จสิ้นตัวนี้นะครับ นี่นะครับเขาก็จะมีตัวอย่างให้เราดูก่อนนะครับว่าถ้าเราเปลี่ยนไปนะครับช่องแชทเราจะเป็นรูปแบบพวกนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนกดที่คำว่านำไปใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ็กกลับไปให้ดูนะครับก็กดแบ็กกลับไปนะครับ นี่นะครับตอนนี้ช่องแชทนะครับของเพื่อนผมเนี่ยก็จะเป็นรูปที่ผมเปลี่ยนไปเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับแล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับจะมีคลิปอะไรแนะนำนะครับอยากจะให้ผมทำนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับโกโก้ สมายล์สวัสดีครับ